ครับวันนี้โรงพยาบาลช้างกำลังรักษา ช้างไพลินครับซึ่งมีเศษอาหารติดคอ ตอนนี้อยู่ระหว่างการที่เตรียมการที่จะ ให้ยาช้าง ก่อนที่จะทำการรักษาด้วยการล้วงที่ปากช้างดึงเศษอาหารออกมาครับ ช้างตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
ช้างตัวนี้ชื่อพังไพลินครับเป็นช้างที่ ใจดี และชาวบ้านน่าน่านับถือและก็คิดถึงน่ารักเขาทุกคน แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มา ใช้ช่วยเหลือเขาตลอด แบบให้อาหารให้อะไร พวกกล้วยพวกอ้อย
เด็กผู้ใหญ่ใกล้ได้ไหมช้าง
เด็กเล็กเด็กแดงเขาได้หมด พวกในช้างในใจดี
มีความเชื่อง
มีความเชื่องไม่ดุไม่ร้ายกับผู้อื่นด้วยและเพื่อนฝูงก็ไม่ดุไม่ร้ายเขาจะรักเพื่อนฝูงเขามากๆจะร้องไห้เห็นเพื่อนฝูงไม่ได้หรอกเขาร้องไห้ติดรัก และตัวอื่นนี่มา เห็นควานเขาตีตัวอื่นนี่เขาเห็นเนี่ยเขาจะร้องไห้เหมือนคนเลยเนี่ยเขารักเขารัก
ปิดเอาไว้ปิดเอาไว้ปิดเอาไว้ไม่มันไม่ไหลเพราะปิดเอาไว้อยู่ ปิดไว้ก่อนแล้ว ไม่อันนี้ปิดจากข้างล่างแล้ว พาพา
ช้างครับ เป็นยังไงครับอาการ
อาการตอนแรกๆก็คือมันจะ น้ำลายไหล แล้วก็จะรับทานอาหารก็มันก็เอาไม่ลงมันจะอ้วกออกกลับคืน ท้อนกลับ อีกสักพักอีกจะให้อีกก็ลงไม่ได้ ให้น้ำมาช่วยก็ ลงไม่ได้มันก็จะท้อนกลับคืน สุดท้ายก็ประมาณสัก สิบนาทียี่สิบนาทีเราก็พยายามให้อาหารช่วยเหลือเขาช่วยพยายามช่วยเอาใจช่วย พอดีเขาก็ไม่ฟักฟื้นมาให้เราเราก็เลยจำเป็นก็ต้องมา ให้ทางโรงพยาบาลหนึ่งไปช่วยดูแล ว่ามันเป็นยังไง
เช่นถ้า สิบห้านาทียี่สิบนาทีบอกได้เลย เพราะคุณจะได้เช็คเลทเลท
ครับผมตอนนี้นายสัตวแพทย์ล้วงเข้าไปในปากช้างแล้วนะครับ เพื่อจะดึงเอาเศษอาหารออก หรือสิ่งของปลอมปนเข้าไปอยู่ในปากช้าง ปรากฏว่าล้วงไปครั้งแรกเนี่ยยังไม่เจอนะยังไม่เจอ ตอนนี้ ตอนนี้นายสัตวแพทย์กำลังจะใช้ความพยายามล้วงอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะดูที่ว่าอะไรติดอยู่ข้างใน
ติดอะไรสักอย่างติดอะไรไม่รู้
ตอนนี้นายสัตวแพทย์กำลังช่วยกันเต็มที่เลยนะครับ เพื่อจะดึงเอา สิ่งของที่คาดว่าน่าจะเป็นเศษอาหารติดอยู่ในช่อง คอ ตอนนี้ใช้เครื่องมือ สอดเข้าไปในปากช้างแล้วฮะ
ติดสฟิงเตอร์ป่ะวะ เท่าไหร่นะ อ่ะล้วงอ่ะอ่านแล้วสี่นาที
ขออีกนาทีนึง
พาราฟิน
อะไรสักอย่างอันนี้ก็กระทุ้งเข้าไปแต่ไม่แน่ใจว่าพอหลังกระทุ้งแล้วมันหลุดออกหมดไหม แต่ว่าติดแน่นอน สุดแขนผมที่ล้วงไปยังไม่เจอแสดงว่ามันติดลึกก็เลยเอาข้อสีดำถอดแล้วก็กระทุ้ง
ทีนี้เราดูอาการยังไงครับหมอ
ก็รอดูให้ยาแก้อักเสบให้ยาฆ่าเชื้อแล้วดูว่าเขา สามารถกินได้ไหม
อืมค่ะ
ไปกระแทกแท่นสูงแล้ว
กระแทกน่าจะโดนครับเพราะว่ากระแทกทะลุไปถึงกระเพาะแล้ว
อืม
อ๋อ
แต่ว่ามันจะตะคือเราไม่รู้ว่ามันค้างในลักษณะไหน
ค่ะ